นี่นี่นี่ตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่ง นี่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 จับดีๆนะ สวัสดีครับหนุ่มแขมรสะเร็นครับวันนี้ครับพาเพื่อนๆมา ลงทุ่งนาครับลงเกี่ยวข้าวกันวันนี้เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับเพื่อนๆมาดูกันครับ เกี่ยวข้าวครับวันนี้ บรรยากาศท้องทุ่งนา
อะไรตรงนี้ แล้วกระโดดจับดู
ออกมา เออ เมีย นู่เวีย นิสัย ข้าวมาเลย เอา
มันนะมุยมันซี่กระโดบกินน่ะน้อง
อะไรล่ะ
แม่เราดูดิ
ให้ยายไว้ยายไว้ชอบกิน
ว้าว
ตั๊กแตนครับวันนี้รถเกี่ยวเสียแป๊ะครับวันนี้ แป๊ะสาวครับสนใจติดต่อรถเกี่ยวติดต่อได้เลยครับ รถเกี่ยวเสียแป๊ะครับเกี่ยวดีเกี่ยวสวยครับ ข้าวไม่ร่วงข้าวไม่กระจายครับ ต้องรถเกี่ยวของเสียแป๊ะเลย ติดต่อได้นะครับ ไหน เออตัวใหญ่อยู่
เอายังไทยอยู่
ไปมา เออ จับตั๊กแตนครับ เอา นี่แหละตุกำลังอร่อยอะใส่มา เร็ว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  จับให้ทันมัน
นี่
ได้ไหม
อืม
เออ ไปทุงเลย นู่นนู่นร่วง
ไหน ตัวอะไรตัวใหญ่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ไม่น่าจะใช่หรอกไม่ใช่หรอก เขียวเขียว นะเดินตามรถ เขียวเขียวนี่ เออ
ดูไข่ด้วย
ใช่
ดูขาดุด
ดูดีๆดูดีๆ
ไม่ใช่หรอก อีกฝั่งนี้ก็เยอะกว่าอีก
นี่ ตัวใหญ่ นี่นี่นี่ตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่ง นี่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 จับดีๆมันตกใจรถแล้วมันกระโดดมาทางนี้เลยเห็นไหมคนอยู่ทางนู้นไม่ค่อยมีหรอก น้อ จับดีๆเร็วๆมันมาแล้วรถมาแล้ว
อันนี้ดูไหม
กูหลับ
ไม่ไม่ไม่
นับต้องขนาด ใส่มาใส่มา
พี่พี่ครับพี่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 
นี่มากระโดดมาทางนี้เยอะแยะเลยเร็ว นี่นี่นี่
พี่
นี่เดี๋ยวนี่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  เดี๋ยวรถมาแล้วมันตกใจมันจะวิ่งมาทางนี้เลย เขย่าเขย่า
พี่เต็มเลยเต็มเลย
นี่นี่งานใหญ่ นี่อะไรตัวใหญ่ใครก็ได้มาจับทางนี้ก่อนรถจะมาแล้ว รถมาแล้วเอาออกก่อนออกก่อนออกก่อนถอยถอยถอย
น้องตัวใหญ่บินไป
นี่นี่ตามฟางมันแอบไปตามนี่ไงเหยียบเดินจนจะเหยียบอยู่แล้ว
ไหน
นี่ โอ้อะไรเอง
ไปอัดอยู่
อ่ะเอามา
โอ้ยเดินไม่ดูอะไรเลย
เดินจนเหยียบตะกแตนตาย
ไม่ตาย
ขี้แตก ท้องแตกเลย
จับได้แล้ว
ได้ไหม รถพักแล้วรถ <laughs> รถน็อก
นี่ไงครับ
นี่แหละโอ้ สุดยอดสุดยอด ผู้เฮอร์ เฮอร์มันเจ๊แต่เจ๊เฮอร์มัน ดึงจับอัคนามุน
นี่ ไปข้างนอก
จัดไป รถเป็นอะไรเนาะรถ รถเป็นอะไรรถน่ะ จันกนบ อ๋อวูตรอนเลยท่า โอ้มือตาเฮอร์จนเนี่ยจ้ะ จรอนลักสู้ตรวจทองหมดละ เออคะแนนสองเมียนเมียน <coughs> นู้นน่ะตะตรอเอง ว้า
หาที่เดิม
ตะกะเตนครับตะกะเตน รู้เนี่ยจับอยู่จับอยู่ <laughs> จรอนคลัง
นั่นเมียน
นู่นนุ่มตรอเจริญ
นู่นนู่นจับเยอะอย่างเดียวเลย
เฮ้ยไปปรไปปรมีแต่ทมทม มันไม่อาจตู้เต้มีแต่ทมเลย
ไม่ตรงนู้นจับที่เดียวไม่ จับจับตัว หายนะครับตอนนี้
น็อตทมละ นั่นน็อตทมละ กูหลับ ตัวหน้าคืนจ้ะ เสียตราเจโนเสียข้างเสียกนาล น็อตหายน็อตหาย
ก็ที่เดิม
ไปรอเลย เดี๋ยวดูรถก่อน น็อตหายครับเพื่อนน็อตหาย รถแรง เกี่ยวกับน็อตหลุด
งูกองนะ บอกบอกว่าการของดำ น้ำแข็ง ยั่วยั่วไอ้ตัวต่อมาเลยเด้อ